ชายชนค่ะคุณผู้ชม ตอนนี้แทงหลอดออกมาแล้วจ้า คุณผู้ชมเห็นสีไหม เขาป้ายสีตั้งแต่เล็กๆ ตั้งแต่หลอดยังไม่กลางเลยค่ะ ตอนละแม่กุสุมาค่ะ ว้าว คุณผู้ชมดูสิคะอุ้ยหลอดเพียบเลยค่ะ กวักโพทองค่ะ สองหลอด เร็วมากๆเลยนะคะ หลังจากที่ทำไปนะคะ ใครนะคะที่ปลูกบอนสีแล้วไม่แทงหลอดไม่แตกกอนะ มาทำแบบนี้เลยจ้า สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาคู Channel ค่ะ คุณผู้ชมเป็นยังไงกันบ้างคะวันนี้ไปทำอะไรกันบ้าง ตอนนี้ทำอะไรกันบ้าง ไปทำงานกันแล้วหรือยังนะคะ เข้ามาคอมเมนต์คุยกันได้นะคะ วันนี้แม่จิ๋มจะพาคุณผู้ชมนะ ที่มีปัญหานี้เลยนะคะ ปลูกบอนสีแล้วไม่แทงหลอดเนี่ยทำยังไงคะแม่จิ๋มนะคะ มันยุบแล้วมันก็ไม่ขึ้นมาสักทีนะคะ นี่แม่จิ๋มได้ทดลองทำแล้วนะคะ ประมาณ เจ็ดวันค่ะ เห็นผลจริงๆ ได้ผลด้วยนะคะ แล้วก็ทำง่ายนะคะทำวิธีนี้รับรองนะคะ บอนสีนะคะ แทงหลอดออกมาแน่นอน แม่จิ๋มลองใช้กับชายชนด้วยนะ ชายชนแม่จิ๋มตอนนี้ แทงหลอดออกมามีสีตั้งแต่ใบเล็กๆเลยค่ะ สนใจใช่ไหมคะทำยังไง เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกัน และก่อนที่จะไปรับชมอย่าลืมนะ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามสาคู Channel ด้วยนะคะ ไปค่ะ แม่จิ๋มทำยังไง เดี๋ยวไปรับชมแล้วก็ทำพร้อมกันเลยค่ะ คุณผู้ชมท่านไหนที่ปลูกบอนสีแล้วไม่แทงหลอดสักทีนะคะ มาเจอสูตรนี้กันจ้า มาเริ่มกันเลยค่ะ แจกสูตรฟรีๆนะคะ บอนสีแทงหลอดแน่นอนเลยนะคะ มีอะไรบ้างนะคะ เราใช้กรดอะมิโนค่ะ จากผงชูรสโมโนโซเดียมกลูตาเมตนะคะ ทำให้รากเยอะรากเดินดี เขาก็จะแทงหลอดแตกกอพอเขาโตขึ้น เขาก็จะแข็งแรงนะคะ ต้นจะแข็งแรงมากใช้นี้ได้เลยนะคะ ยี่ห้อไหนก็ได้นะ ต่อไปค่ะ เราปลูกบอนสีแล้วไม่แทงหลอดหรือว่าต้นไม้ชนิดอื่นๆนะคะ ไม่แตกยอดไม่แตกใบไม่มีผลไม่มีดอกนะคะ ใช้กะปิเป็นส่วนผสมนะคะ เขามีสารไซโตไซนินค่ะ ช่วยกระตุ้นรากทำให้รากเยอะ พอรากเยอะก็จะมีการแทงหลอด แตกยอดแตกใบนั่นเองนะคะ ใช้ยี่ห้อไหนก็ได้นะจ๊ะ เขาทำจากเคยค่ะ มีสารไซโตไซนินนะเนี่ย ดีมากๆเลยค่ะ ต่อไปจ้า เครื่องดื่มชูกำลังนะคะ ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ เป็นวิตามินค่ะ เราอยากให้ต้นไม้แทงหลอดนะ ก็ต้องให้ต้นเขาแข็งแรงโดยการเสริมสร้างให้วิตามินแก่เขานะคะ มีวิตามิน บี สาม บี ห้า บี หก บี สิบสอง นะคะ ใช้ยี่ห้อไหนก็ได้เช่นกันค่ะ ต่อไปค่ะ นี่เลยนะคะ เป็นการกระตุ้นนะ กำจัดเชื้อโรคต่างๆ ถ้าต้นไม้ของเรามีเชื้อโรคมีเชื้อรานะ รากเน่า โคนเน่า มันก็ไม่แตก มันก็ไม่แทงหลอดออกมา เพราะฉะนั้นต้องใช้อันนี้ มีส่วนผสมด้วยนั่นคือน้ำปูนแดงกินหมากนั่นเองนะคะคุณผู้ชมไปหาซื้อตามร้านขาย ของชำทั่วไปนะตามตลาดสดนะคะหรือว่าสั่งซื้อทางอินเทอร์เน็ตได้นะคะช้อปปิ้ง Lazada มีหมดนะคะตอนนี้มีขายหมดเลยสะดวกมากๆเลยนะคะวิธีการทำเดี๋ยวแม่จิ๋มบอกอีกทีหนึ่งว่าทำยังไง เอฟ ซี แม่จิ๋มได้ทำได้หมดแล้วมั้ง <laughs> ก็คืออ่ะบอกเลยละกันนะคะก็จะใช้น้ำหนึ่งลิตรเนาะ แล้วก็ปูนแดงกินหมากนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะคนคนคนนะ แล้วก็ตั้งทิ้งไว้หนึ่งวันยี่สิบสี่ชั่วโมงเขาจะตกตะกอนแบบเนี้ยแล้วก็เอาน้ำใสๆเข้ามาใช้นะคะฉีดพ่นทางใบได้โดยเฉพาะกล้วยไม้หรือว่าบอนสีของเรานะคะฉีดทางใบได้เลยช่วงนี้ยิ่งเกิดเชื้อราเยอะใช้ใช้อย่างเงี้ยค่ะใช้ได้ทุกวัน หรือว่าสัปดาห์ละ สองสาม ครั้งได้เลยนะคะอาการดีขึ้นแล้วก็ลดน้อยลงใช้อาทิตย์ละหนึ่งครั้งก็ได้นะคะ ต่อไปค่ะจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวนี่แม่จิ๋มทำไว้ละคุณผู้ชมท่านไหนไม่มีน้ำซาวข้าวนะ ให้ทำเป็นจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวไว้ใช้เลยนะคะดีมากๆเร่งการเจริญเติบโตทำให้พืชแข็งแรงสุดๆเลยนะคะใช้ได้ทั้งพืชไร่พืชสวนไม้ดอกไม้ประดับใช้ได้หมดเลยค่ะเนี่ยวิธีการทำเดี๋ยววางไว้ใต้ลิงก์เข้าไปดูได้เลยนะคะ น้ำซาวข้าวเยอะหุงข้าวทุกวันนะคะใช้น้ำซาวข้าวสดๆดีมากๆทำให้ต้นแข็งแรงค่ะต่อไปค่ะก็จะเป็นน้ำนะคะห้าลิตรค่ะอ่ะมาดูวิธีการทำกันเลย หลังจากที่เรานำส่วนผสมทุกอย่างที่เตรียมไว้นะคะละลายกันให้เรียบร้อยแล้วค่ะมาดูอัตราการใช้แล้วก็วิธีการใช้กันเลยจ้า เตรียมน้ำไว้ในถังนะคะ ห้าลิตรแล้วเรียบร้อยเราก็นำฮอร์โมนที่ผสมเมื่อสักครู่ค่ะเทลงไปเลยจ้ะ เท่านี้ก็เรียบร้อยค่ะ คุณผู้ชมก็จะได้น้ำยานะคะ กระตุ้นบอนสีให้แทงหลอด แต่ก็ออกมาเยอะๆเลยนะคะ ด้วยสูตรง่ายๆค่ะ ทำได้ทุกท่านเลยนะคะ ได้แล้วนำไปลดเลยจ้า มาดูผลที่ได้ค่ะคุณผู้ชม ชายชนค่ะ ตอนนี้แทงหลอดออกมาแล้วเห็นไหมคะ สีแบบว่าป้ายตั้งแต่หลอดยังไม่กลางเลยค่ะ นี่แม่จิ๋มทำไปก็ประมาณสิบกว่าวันนะคะ ชายชนจะออกมาช้ากว่าบอนบ้านๆนิดนึงนะคะ แต่ว่าก็แทงค่ะ ด้วยสูตรนี้แหละนะคะ ตอนแรกนะคะนี้ได้มาแบบโซมมาก ไม่ป้ายเลยนะคะนี่ แม่จิ๋มก็มาทำวิธีนี้แหละนั่นคือเปลี่ยนดินใหม่จ้า ดินสูตรที่แม่จิ๋มสอนคุณผู้ชมไปนั่นแหละ ได้ผลดีสวยทุกต้น บอนสีแข็งแรงนะคะ แถมยังนี่ ได้สีป้ายมาแบบนี้นะคะ สีเต็มใบทุกต้นเลยค่ะ จากที่แทงหลอดเราต้องให้อีกไหมคะแม่จิ๋มให้สิจ้าหนึ่งแก้วค่ะ ไม่ต้องรอนะคะ ลดเลยจ้า ไม่ต้องให้โดนใบนะจ๊ะ แต่ถ้าต้นเล็กๆนะคะ เบบีอยู่เราก็ลดปริมาณนะคะ ให้เอ่อเจือจางน้ำเยอะหน่อยนะคะ อย่าเพิ่งใช้แบบเข้มข้นนะคะ ใช้แบบเจือจางก่อนนะ แล้วเราค่อยเพิ่มปริมาณให้เข้มข้นมากทีละนิดละนิดนะคะ เพื่อความปลอดภัยค่ะ ใบเขาจะได้ไม่ไหม้นะจ๊ะ อันไหนที่เราให้มากเกินความจำเป็นก็ไม่ดีค่ะ ให้แต่พอดีค่ะ ว้าว คุณผู้ชมกระถางนี้เห็นชัดหน่อยนะคะ กว่ากระถางที่แล้วเนาะ เริ่มที่จะบานแล้วเห็นไหมคะ ป้ายสีตั้งแต่เล็กๆเลยแม่จิ๋มก็ใส่ใบมะขามนั่นแหละนะคะ ผสมดินปลูกด้วยเนาะ แล้วก็ใช้สูตรนี้กระตุ้นค่ะ เขาก็เลยแทงหลอดออกมาเรื่อยๆแบบนี้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นชายชน หงสุวรรณนะคะ ไก่สุดสงวน ไก่ต่างๆนะคะแม่จิ๋มใช้หมด ในบ้านแม่จิ๋มนะ ปลูกต้นไม้นะ ไม่ว่าจะเป็นไม้ดอกไม้ประดับ หรือว่าเป็นไม้มงคล ใช้สูตรนี้กระตุ้นค่ะ ถ้าเขาไม่แทงหลอดนะ อยู่ดีๆแบบว่ายุบไปแล้ว อุ๊ยทำไมมันไม่งอกสักทีอะไรเงี้ยแม่จิ๋มจะจัดการด้วยสูตรนี้เลยค่ะ คุณผู้ชมก็นำวิธีนี้ไปใช้กับต้นไม้ได้นะจ๊ะ ว้าว คุณผู้ชมดูตะละแม่กุสุมาของแม่จิ๋มนะคะ งามมากนะคะ แล้วก็มีสีสันนะคะ สดใสมากๆเลย แต่ใบด้านล่างนะคะ ใบเก่าแล้วเนี่ยเขาก็เริ่มซีดแบบนี้ คือเขาจะทิ้งใบนะ ใช้สูตรนี้กระตุ้นบ่อยๆค่ะ ทำไมของแม่จิ๋มมันงามมันกอใหญ่เสมอนั่นคือว่า คุณผู้ชมดูนะคะ อืม หลอดเพียบเลยค่ะ นี่แหละ เราต้องมากระตุ้นใช้สูตรนี้เลยนะคะ เพื่อให้หลอดใหม่นะคะ ขึ้นมาทดแทนใบเก่าๆโทรมๆของเราไป บอนสีของเราก็จะเต็มกระถางอยู่ตลอดค่ะ จะสวยแบบนี้เลยนะคะ มา แล้วก็มาตักลดลงดินเลย ราดเลยค่ะคุณผู้ชมเนี่ย หนึ่งถึงสองแก้วได้เลยนะคะ ถ้ากระถางใหญ่ก็เยอะหน่อยค่ะ กระถางเล็กๆก็ใช้นิดหน่อยนะคะ ดูกระถางนี้เห็นไหมคะ หลอดใหม่ออกมาเพียบเลย มาดูกระถางนี้บ้างนะคะ หงสุวรรณค่ะ คุณผู้ชมนี่ใบใหม่นะคะ กลางแล้ว สีสันสวยสดใสสุดๆนะคะ ตอนแรกใบเขาก็เหลืองแบบนี้แหละนะคะเนี่ยได้มาก็โทรมๆนั้นเลยนะคะ แม่จิ๋มก็มาฟื้นฟูใหม่ อ่ะทุกๆสัปดาห์คุณผู้ชมก็ลดเลยจ้า แล้วต้นเล็กๆล่ะคะใช้ได้ไหมคะแม่จิ๋มนะคะ ได้จ้าเราก็เร่งให้เขาโตเร็วด้วยนะคะ นี่หลังจากที่แม่จิ๋มใช้ไปนะคะนี่ หลอดใหม่แทงออกมาทุกต้นค่ะ ขอบอกนะคะ ได้ผลจริงนะคะ เราทำเองได้ ต้นนี้นะเห็นไหมคะ เขียวๆเล็กๆนะคะ เริ่มออกมาแล้วเห็นไหมคะ ทุกกระถางเลยค่ะนี่ อืม ยิ่งต้นนี้นะคะ ใบยิ่งเยอะเลยนะคะ หลอดเขาใหญ่มากเนี่ยค่ะ คุณผู้ชมลดได้เลยนะคะ ถ้าต้นเล็กเราก็ใช้เจือจางน้ำหน่อยนะคะ อย่าใส่เยอะหรือว่าเข้มข้นมากเกินไป อ่าลดเลยจ้า ทุกๆสัปดาห์นะคะ ควรที่จะใช้สูตรนี้กระตุ้นนะ สลับกันกับปุ๋ยชนิดอื่นได้ไหมคะแม่จิ๋มได้จ้า แต่ควรที่จะห่างกันหน่อยนะ สัก สามสี่ วันนะ แต่ละสูตรนะ อย่าใช้บ่อย อย่าใช้เยอะนะคะ ใบเขาไหม้ ใบเขาเหลืองได้นะ เพราะว่าเกินความจำเป็นนั่นเองนะคะ คุณผู้ชมนำสูตรนี้ไปทำเลยจ้า ได้ผลจริงแน่นอนจากประสบการณ์จริงนะคะ คือแม่จิ๋มใช้จริงๆนั่นแหละ ก็จะให้คุณผู้ชมได้เห็นบอนสีแต่ละต้นที่ทำไปนะคะว่าเขาเปลี่ยนแปลงยังไงนะคะ แตกหลอดไหม ใช้ได้ค่ะ สูตรนี้เด็ดจริงๆค่ะ ข้างใหม่แม่จิ๋มสวยไหม มีสีทุกใบเลยนะคะ นี่คือผ่าหัวที่พาคุณผู้ชมทำนั่นแหละนะคะ ตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะคะ นี่ก็เข้าจะสองเดือนแล้วนะ ได้ขนาดนี้เลยนะคะ แล้วก็ดกมากๆ นั่นคือหลอดค่ะ คุณผู้ชมดูสิ อุ้ย เยอะมาก ใบเล็กๆ เห็นไหมคะ อย่างป้า สูตรดินที่แม่จิ๋มสอนคุณผู้ชมไปนั่นแหละนะคะ ทำจริงใช้จริงจากประสบการณ์ของเรานะคะ นี่ อันนี้หลอดใหม่เพิ่งบานเห็นไหมคะ มีสีค่ะ แล้วสีเขาก็สดด้วย ใบใหญ่นะคะ แต่ก็เป็นพุ่มแบบนี้เลย คุณผู้ชมใช้สูตรนี้ได้ แม่จิ๋มก็ใช้สลับกับ ปุ๋ยต่างๆที่สอนไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ แล้วก็สูตรสูตรที่สอนคุณผู้ชมไปนั่นแหละ ใช้ทุกสูตรค่ะ สลับกันนะคะ ไม่ลองไม่รู้นะคะ ดีกว่าจะปล่อยให้เขาโทรมไปนะคะ แล้วก็พักตัวยุบหัวไปเนาะ นี่ คุณผู้ชมทำเลย แล้วทำไปแล้วนะคะ เป็นยังไง ผลเป็นยังไงบ้าง ได้ผลหรือไม่ได้ผลยังไงนะคะ คอมเมนต์มาบอกมาเล่าสู่กันฟังมาแชร์ให้เพื่อนๆ ได้ประสบการณ์นะคะ มาแบ่งปันสิ่งดีๆให้กับเพื่อนๆที่รักการปลูกบอนสีกันด้วยนะจ๊ะ คอมเมนต์มาใต้คลิปกันเลยจ้า รีบทำกันเลยนะคะคุณผู้ชมจะได้มีบอนสีสวยๆใบใหญ่ๆเหมือนของแม่จิ๋มด้านหลังเนี้ยนะคะไม่ว่าจะเป็นบอนสีบ้านๆนะคะก็ให้ความสวยงามกับเราได้อยู่ที่การดูแลเอาใจใส่ค่ะเราไม่ต้องไปซื้อต้นไม้ราคาแพงๆนะวันนี้แม่จิ๋มหวังว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะและก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามสาคู Channel กดกระดิ่งคอยแจ้งเตือนนะคะเพื่อที่จะได้รับชมคลิปใหม่ๆค่ะวันนี้ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะคะที่รับชมพบกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ